วันนี้เซลล์จ๋าจะพาไปทดลองขับรถ Civic FE กันนะคะ มาดูว่ามีฟังก์ชันอะไรกันบ้าง ไปลองขับกันค่ะ เส้นทางทดลองขับนะคะ เราจะไปลองที่ช็อกโกแลตวิวกัน มาเริ่มต้นด้วยฟังก์ชันระบบความปลอดภัยตัว Honda Lane Watch กันนะคะ สะดวกสบาย มองเห็นภาพชัดเจนค่ะ การขับขี่ในรุ่นนี้นะคะ เราจะแบ่งการขับขี่ออกเป็น 3 โหมดได้เลยค่ะ โหมดแรกคือโหมดประหยัดน้ำมัน Econ Mode นะคะ ในโหมดที่ 2 จะเป็นแบบ Normal ขับแบบปกติค่ะ ในส่วนโหมดที่ 3 จะเป็นโหมดสปอร์ตนะคะ ทำให้ดูแบบเร่งแรงแซงทันใจค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีระบบ Honda Sensing ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบปรับความเร็วตามรถคันหน้าที่ความเร็วต่ำด้วยนะคะ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ รวมทั้งยังมีระบบเตือนการชนรถและคนเดินถนนพร้อมระบบช่วยเบรก แถมยังมีระบบช่วยเตือน ควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถนะคะ ที่สำคัญเวลาอยู่ในที่มืดยังมีระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติด้วยค่ะ แถมยังเพิ่มความสะดวกสบายนะคะสำหรับคู่มือการใช้รถที่สามารถดูจากหน้าจอวิทยุได้เลย สะดวกสบายไหมคะ ซึ่งง่ายกับการใช้งานในยุคนี้มากๆเลยค่ะ All New Civic 1.5 ลิตร VTEC Turbo ให้กำลังสูงสุดถึง 178 แรงม้า จะแบ่งด้วยกันเป็น 3 เกรดนะคะ สีจะมีด้วยกันทั้งหมด 6 สี แดง Ignite จะมีเฉพาะในรุ่น RS สีเทา Meteoroid เป็นสีใหม่ สีดำคริสตัลมุก สีขาวแพลทินัม สีเงินลูน่า รวมทั้งสีใหม่ฟ้า Morning Mist จะมีอยู่ในรุ่นเกรด EL และ EL Plus เท่านั้นนะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็นัดทดลองขับได้เลยนะคะ